D-Max โกซีรีส์สีดำนะครับหล่อๆคันนี้เลยตัว Highlander ด้วยเครื่อง 2.5 Common Rail ปี 08 ขายแค่ 228,000 เท่านั้น โทร 0894050202 เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะครับ คันนี้เป็นไง เดี๋ยวไปชมกันเลย เห็นไหมครับ แม็กหล่อๆเลยนะ แม็กเดิมสนิทเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กแท้นะครับของ D-Max เห็นไหม ซุ้มล้อใสๆนะครับ ไม่มีสนิมทั้งสิ้นไม่ต้องห่วงนะ เห็นไหมครับ บันไดข้างเดิมเลย มีมาพร้อมเสียงบางๆเลยนะครับคันนี้ ล้อหลังแคสซีเป็นไงบ้างเห็นไหมครับดำสนิทนะไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นตัวโกซีรีส์ด้วยเสียงบางๆเลย เห็นไหมข้างหลังก็จะมีตัวหนังสือครับเครื่อง 2.5 Common Rail เดี๋ยวเรามาดูพื้นกระบะหน่อยพื้นกระบะมีบรรทุกมาไหมนะครับดูไม่มีรอยลากอะไรนะครับเห็นไหม ยังใสอยู่เลยกระดุมจุดนี้ต้องมีนะครับ D-Max นะต้องดูดีๆนะครับข้างหลังซอกต่างๆต้องไม่มีสนิมนะเม็ดอาร์คเห็นไหมครับพยายามดูที่ผมชี้นะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันต่อ รอบคันเป็นไงเห็นไหมครับรถคันนี้ถือว่าหล่อเดิมมากๆนะครับลองฟังเสียงหน่อย เห็นไหม แม็กสวยนะครับคันนี้บันไดมีหมด กระจังหน้าเป็นไง เห็นไหมกระจังหน้าก็สวยนะครับไฟหน้ารถมันได้เดิมนะครับบอกเลยคันนี้ แล้วราคาถูกมากๆนะครับ ขอบหลังคาเป็นไงตัวนี้เป็นเสากลางนะครับเป็นตัวเวอร์ชัน2นะเห็นไหมขอบหลังคาก็ไม่ขึ้นสนิมนะครับ ดูหลังคาเป็นไง ไม่ผุไม่อะไรนะครับเรามาชมภายในบ้าง ภายในคันนี้เดิมสนิทเลยนะครับบอกเลยเบาะเบอะกำมะหยี่เดิมนะครับเห็นไหมพวงมาลัยตัวโกซีรีส์นะครับจะเป็นสีทอง เห็นไหมครับคอนโซลกลางแอร์วิทยุ ปกติเลยครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องห่วง เห็นไหมครับติ๊กเกอร์ตัวนั้นยังไม่ได้แกะออกเลยเห็นไหมครับตั้งแต่ป้ายแดงนะเห็นไหมตรงหน้าไม้นะครับ พรมเป็นไงพรมสะอาดดี แผงประตูล่ะเห็นไหมครับแผงประตูก็ไม่มีแตกหักนะ ไม่มีขาดนะครับ แคปหลัง สวยๆเลยนะครับแบบนี้เห็นไหม หลังคาด้านในเป็นไงบ้างสะอาดดีนะครับ รถถือว่าได้สะอาดนะครับคันนี้รถสวยมากๆเลยเราไปดูโครงสร้างมั่งเม็ดอาร์คเป็นยังไงเห็นไหมครับอยู่ครบหมดนะครับเม็ดอาร์คของหน้าต่างตรงนี้ ซอกต่างๆต้องดูร่วมไปด้วยนะครับเห็นไหมที่ผมชี้นะ เส้นตรงต่างๆนะครับแกะตรงนี้ให้ครบเห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดครับดูฝั่งนี้บ้าง ต้องดูทั้งสองฝั่งนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบครับเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้เลยเดิมสนิทนะครับ ซอกต่างๆต้องดูให้ครบนะครับผมถ่ายละเอียดแล้วนะ ติ๊กเกอร์ติดจากป้ายแดงเห็นไหมครับก็ยังอยู่เลยตัวนี้เห็นไหมครับ รถถือว่าได้เดิมจริงๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับห้องเครื่องเป็นไงบ้างเปิดมาห้องเครื่องก็ต้องดูคานหน้าก่อนเห็นไหมครับดูเม็ดอาร์คเห็นไหม แผ่นเพจหมดสีดำเรียบเนียนปกติเลยนะครับรถคันนี้สวยมากๆ คานหน้าเดิมสนิทครับสีกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้ เห็นไหมคานข้างนะครับเห็นไหมที่ผมชี้นะ พื้นตัวถังต่างๆต้องดูดีๆนะครับตัวนี้กล่องจะเป็นกล่องเรียบนะตัวเวอร์ชัน2นะครับเห็นไหม เม็ดอาร์คต่างๆนะครับโครงสร้าง ตัวถังเห็นไหม สีถือว่าสวยเลยนะครับสติ๊กเกอร์เดิมจากป้ายแดงก็ยังอยู่นะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับกระโปรงเม็ดอาร์คต่างๆที่กระโปรงอยู่ครบหมด รถมันได้เดิมครับไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ สติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เม็ดอาร์คยังอยู่ที่กระโปรงเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์อยู่หมด อยู่ครบครับต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์รถคันนี้กันบ้างเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับเขาใช้คำว่า i-Tech นะ ตัว D-Max ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบเครื่องยนต์กันมีเยิ้มมีหยดหรือเปล่า เห็นไหมเครื่องยนต์ก็แห้งสนิทครับไม่ต้องห่วง ผมตรวจเช็คลองขับลองอะไรมาหมดแล้วนะครับคันนี้ เห็นไหมแห้งนะครับรอบคันเลย ดูมาถึงฝั่งนี้ก็ยังแห้งอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรถก็มาดูอีกทีก็ได้ครับส่วนรายละเอียดรถคันนี้นะครับมาย้ำกันอีกทีเป็น Isuzu D-Max เครื่อง 2.5 Common Rail เป็นตัว Highlander นะครับยกสูงจากโรงงานเป็นตัว Gold Series ด้วยคันนี้ขายอยู่ที่ 228,000 เท่านั้นใครสนใจโทรมาได้ที่ 0894050202 เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี